เอ๋ไว้นะครับวันนี้อยู่กับช่อง TungSTP Production นะครับโยซึ่งก็อยู่กันในเกม Roblox แบบ blox fruit กันนะ เฮ้ย ทุกคนนะครับแล้วก็จะมาฟาร์มผลเพชรของไดมอนด์โจดกันนะครับ ซึ่งเราก็ตีบอสกิโลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะท่านผู้ชมS S S มันทำให้เสียดายค่าหัว เพราะมันเป็น ทหารเรือ ถ้าเป็นโจรสลัดก็ว่าไปอย่าง ตายไม่เป็นไรหรอก เสียค่าหัวแค่ไม่ถึง 2,000 พุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไป อึบอึบฮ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 ึบเรียบร้อยโอเค ไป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  ฮึบ บูม บูมบูม บูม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  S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  ฆ่ามันฆ่ามันโอ้ยทำไมมันอืดจังวะท่านผู้ชมเรื่องมันกี่แสนวะเนี่ย เออ ไม่ตัด skill ทางถังด้วยนะบอสกิโลอะ ฮึบ ฮึบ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  ไดมอนด์โจส ฮึบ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  บูม บูม บูมบูม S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  บอสกิโรกิโร ตายอีกแล้วท่านผู้ชม ฮึบ ขึ้นขึ้นขึ้นท่านผู้ชมขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ฮึบ ไม่ไปกิน อ้าวดีนะกำแพงกัน มาท่านผู้ชมได้เวลาใช้ผล บูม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 ตายแล้ว เย้ท่านผู้ชมนะหาได้ skill V แล้ว บูมอะไรไม่รู้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับน้องน้องหานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจมูกจมูกฟันดีฟันดี